เบสคำสิงห์เผยบอกว่าหนูไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลยนะ อยากรู้เหตุผลไหมแซ่บมีรายการที่มีพิธีกรน้องตั้มแล้วก็น้องโดมเดอะสตาร์เนี่ยนะครับเขาเป็นพิธีกรดีทอล์กนะฮะก็เชิญคุณเบสคำสิงห์มาออกรายการก็มีคำถามแซ่บๆเฮ้ยไม่โสดแล้วสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะน้องเบสเขาก็ตอบว่า
ผู้ชายจะได้จีบไง ถ้าเราไม่ทำตัวให้ดีขึ้นสวยขึ้นจะมีใครเข้ามา มีของดีก็ต้องโชว์ขายของอะไรเงี้ย ผู้ชายก็จะทักมา นี่เวลาลงรูปชุดว่ายน้ำที่ไรอ่ะ มีคน ดี เอ็ม ตลอด
เฮ้ยแซ่บเบสเลิศมากอ่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะถามว่าเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมเบสบอกว่า
ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลยนะ เพราะว่าเขาก็คงมีแฟนใหม่ไง แล้วถ้าเราไปเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าแฟนใหม่เขาก็ไม่ชอบ
ให้เกียรติแฟนใหม่เขา และให้เกียรติแฟนใหม่เราที่กำลังจะมีด้วยสมมติ
ใช่ ใช่ใช่ท่านเรามี
อืม
สาธุ
ถามว่ายังร่วมงานกันได้ไหม
ร่วมงานคิดว่าได้นะ
ส่วนตอนนี้มีคนชอบไหมเบสคำถามนี้เบสเนี่ยเขินหนักมาก
เฮ้ย ได้เหรอ
พูดได้
เขินนะวะ
กระซิบกระซิบนี่กระซิบกระซิบผ่านหมอน
แอบชอบผู้ชาย
แสดงว่าไม่ใช่คนในวงการบันเทิง
เอาแน่นอนสิ เราจะคบคนในวงการทำไมล่ะ
ส่วนจะ return กลับไปหาคนเก่าไหมเบสบอกเลยว่า
โอ้โหไอ้หนูเป็นคนถ้าเลิกแล้วเลิกเลยไม่เคยรีไม่เคย return ใช่เป็นคนแบบชัดเจนมากแบบมากๆ
อืม
อืม
ตั้งนานตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเลิกก็คือเลิกเลย
แซ่บมากแซ่บมากอ่ะใครที่ชื่นชอบนะฮะอยากจะคอมเมนต์ข่าวนี้นะฮะก็ในคอมเมนต์ได้เลยครับตามสบาย